สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura มาเช็คอินพร้อมกับพี่แตงกวา และวันนี้ค่ะเราจะมาดูความลับที่ว่า Bijuu Mike หรือพี่หนุ่มผมเขียว แท้จริงแล้วเขาเป็นใคร แน่นอนว่าการพบเจอเขาและเก็บไอ้ตัวที่กระโดดกระโดดสีเขียวให้ครบเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน mission ค่ะ เมื่อเราเข้าไปทักเขา mission ก็จะเคลียร์นะคะ รวมถึงถ้าเราเก็บเจ้าตัวเขียวให้ครบ ก็จะยังได้เงินอีกด้วย อ่า นี่เลยค่ะ You found me I'm Bijuu Mike You got a trophy Congratulations
คุณพบผม ผมคือ Bijuu Mike คุณได้ถ้วยรางวัล ยินดีด้วยนะ
แน่นอนที่สุดว่าทุกอย่างจะกระจ่างมากขึ้น เมื่อเราเข้าไปที่วิกิพีเดียของ Sakura School Simulator ค่ะ ตรงนี้ Alice คือฉายาหรือนามแฝง ซึ่งฉายาเขาก็คือ The Broccoli Colored Hair Guy เขาเป็นชายหนุ่มที่มีผมสีเขียวเหมือนบรอกโคลีนั่นเองค่ะ ที่สำคัญคือตรงนี้ค่ะ Affiliation ที่แปลว่าสังกัด เขาเป็นยูทูบเบอร์ ทางด้าน Marriage Status หรือสถานภาพการสมรส เขาก็ยังซิงเกิลยังโสดอยู่ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าสาวๆ ในเมืองซากุระคนไหน สนใจจะมีแฟนหนุ่มเป็นยูทูบเบอร์ก็ลองมาขายขนมจีบเขาดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย